เมื่อนายน้อยฝึกเป็นตากล้องให้ตะวันฉายกับน้ำตาลชลิตา โพสต์นี้บอกมื้อแรก ห้าห้าห้า ซ้อน่ารักน่ารักกับเพื่อนซีหนินนินมีรีวิวยาดม
จากน้ำหอมพี่ดำทอมสดปะ
อันนี้มัน signature
ทำไม ทำไมสองรอบอ่ะ
มันคล้ายๆกัน
และนี่ก็เป็นคลิปไลฟ์สดของพลอยชนิดาหลัง
หนู
พี เคชนะมีปิดท้ายด้วยน้องบ่าว
ดีใจเปิดห้อง
พี เค กับสาวด้วยนะ
พี่เบียร์แบบนึงนะ พี่เบียร์มีคนมาฟ้องหนูตลอดเวลา อะไร ดีใจซื้อสัตว์ เหนื่อยอ่ะ
谢谢你 P K 十级我的帮忙。
ดอมพลอย พี่เบียร์ดีๆมีแต่คนบอกว่าไปดูห้องพี่เบียร์มาพี่ต้นใบหยกอะ เวลสามสิบไว้
你人真好。
พี่ไม่สะดวกไปห้องอื่น หมดคำจะพูดอ่ะพี่เบียร์ตอนเนี้ย หมดคำจะพูดเพราะว่าเห็นมาตลอดว่าอยู่ห้องใครก็ไม่รู้ ดี พี่เบียร์ไม่นอนหรอคุยกับสาวๆอ่ะ
我很高兴认识你。
เห็นได้ไงอย่ามาว่า พี่ๆคะที่ที่อยู่ที่อยู่กับ เอ้ยที่ไปดูพี่เบียร์มาแสดงตัวหน่อยค่ะโปรไฟล์พี่สวย พี่เอน่ารักอ่ะขอบคุณนะพี่เอ พี่เอขอบคุณนะ พี่เอขอบคุณขอบคุณนะคะพี่เอ บอกไปว่าไอ้นี่ว่าไอ้นี่พี่เชิง พี่เชิงว่าไอ้นี่ พี่เบียร์ว่าไอ้นี่ You speak Chinese ผมก็เหมือนกัน พี่เชิง thank you นะ เนี่ยว่าว่าไอ โอไอนี่ พี่พี่เอขอบคุณนะคะที่คอยทำคลิป เนี่ยน่ารักค่ะหลายคน พี่เบียร์หนูรอพี่เบียร์อยู่นะเวลเวลยี่เอ้เวลห้าสิบอะอีกห้าสิบ หนูหนักแล้วแบตหมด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  พี่เบียร์อีกยี่สิบเวลเชื่อหนูง่ายๆไม่ยากลองดู พี่เฉิน พี่เฉินเอิ่ม ตอนนี้ทำอะไร พี่เฉิง
你在干什么？
你在见钱吗ปิวตั้งแต่สามห้า โดนเจ็บ พี่มีขอบคุณค่ะผมปิว โอ้ยเจ็บหัว รอบหน้าแข่งกับเดือนหน้าถึงแข่งกับต่างประเทศค่ะ โอ้ยพี่เสือตุ๊ดน่ารักจังพี่เสือตุ๊ดคุยกับหนูได้นะคะพี่เสือตุ๊ด พี่เสือตุ๊ดนี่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 มีคนชอบมีคนชอบ นี่นี่นี่ พิกาพิกา ปิกาจู เอ้ย พิกาจู พี่เสียโตขอบคุณนะคะฉันมองคุณ วันนี้ กินอะไรมา วันนี้กินอะไรมาคะ จิ๊บ อ่ะ พี่เดชสวัสดีค่ะ ที่เสียงแบบ
อืม
คนพิโลกค่ะ
อ๋อคนพิษณุโลกอ่า
ใช่คนมีเมียมีเสน่ห์มีเสน่ห์ใช่ยิ่งมีเมียยิ่งมีเอ๊ะ
มีเสน่ห์เหรอ จริงเหรอ
จริงยิ่งมีเมียยิ่งมีเสน่ห์หนูบอกเลย
ว้าว
ป๊าดชอบเล่นกับระบบเลยเนี่ยเป็นเรื่องแล้วพี่เบียร์
อย่าเรื่องระบบนะระบบนะ
<laughs> ชอบเลยหนังแล้วลูกพี่
เอาละเป็นเรื่องแล้ว
<laughs> ชอบ ชอบ ชอบล้อเล่นกับระบบอะ โอเคพี่สบายใจละมันจะสักแค่ไหนกันเชียร์หนูบอกหนูหนูเป็น
แต่จริงๆเขาไม่ได้ชื่อพี่เบียร์นะ
อ๋อเขาชื่ออะไรชื่อใบหยกเหรอ
เขาชื่อพี่ต้น
อ๋อพี่ต้นอ๋อ
พี่ต้นประตูน้ำรู้จักไหม
<laughs> รู้จักแต่ประตูน้ำ อย่ามาเล่นกับไฟเอาหนูชอบเลยเพราะหนูเป็นน้ำมันวะ
เออเออเออเอาดิ
มาเล่นกับไฟอ่ะรู้จักหรือเปล่าอยู่นี้จะมาไหมเฮ้ยโอ้เกินไปค่ะพี่หนูกรี๊ดหนู
ต้นก็มาพี่ต้นอยู่ห้องฝั่งตรงข้ามมาดิพี่พี่
โอ้ย จริง เอ้าอย่ามาเล่นกับไฟเปิดเลยละกันสวัสดีค่ะพี่เป็นวีเจมานานยังคะ
อ่าเพิ่งเป็นเมื่อกี้เลยครับ
ฮะ
จริงเนี่ยเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเป็นไลฟ์ปุ๊บเป็นปั๊บเลยใช่ไหมคะ
เป็นปั๊บเลย
ป๊าดอุ้ยพี่ต้นอยู่แถวประตูน้ำค่ะอ๋อให้หนูไปประตูน้ำหนูจะเจอพี่เลยใช่ไหม
ไปไปประตูน้ำบ่อยไหมครับ
หนูเป็น
ไปประตูน้ำบ่อยไหม
หนูเป็นคนพิโลกหนูไม่ได้ไป
เขาไม่ไม่ไม่เคยไปเที่ยวประตูน้ำเหรอครับ
ยังไม่ได้ไปพี่ต้น test ระบบหน่อยเออมันจะสักแค่ไหนกันเชียวคะพี่
ถ้านึก ถ้านึกถึงกรุงเทพนี่เรานึกถึงอะไรครับ
อ้าวทำไมเอออ๋อนึกถึงเทพต้องนึกถึงประตูน้ำใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่สมมุติว่าอ่ะความรู้สึกเราเนี่ยแบบว่าถ้าเรานึกถึงถึงกรุงเทพแล้วเราอยากจะไปสักที่หนึ่งอะเรานึกถึงอะไร
โอ๊ยหนูอยากไปอันนั้นอะไรวะ
อะไรนะ
อ่าเอ้ย คืออะไรอ่ะ
อะไร อะไร
เต้นด้วยดิเอ้ย นึกถึงอะไรอ่ะใบหยกเออตึกใบหยกเงี้ยเหรอ อุ้ย
เฮ้ย มันอาจจะมีอะไรบางอย่างก็เป็นได้สวัสดีครับกีฟกิฟลงแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าทักดิ
เจแดงเปิดสาขาพิษณุโลกครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
เฮ้ย รู้รู้จักตึกใบหยกไหมครับ
รู้
นั่นน่ะเจ้าของตึกมาเม้นอยู่เมื่อกี้
จริงเหรอ จริงปะเนี่ยพี่ ไม่เอาเก็บรู้แล้วเหอะไม่ไม่ได้เข้าไปดูหน้าพี่เขาแป๊บนึงอ้าวพี่เขาหายไปไหนแล้วอะ
ใช่พี่เดี๋ยวพี่เขาก็เข้ามาใหม่ พี่เขาชอบหายตัว
พี่เบียร์ จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยหนูเรียกเขาว่าท่านปะเนี่ย
เรียกเรียกว่าพี่ต้นก็ได้
โอเคพี่ต้น
พี่ต้นพี่ต้นประตูน้ำ
พี่ต้นประตูน้ำ
อ่า
อ๋อประตูน้ำเอ๊ะว่าให้เกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมคะพี่
ใช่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 อ่ะ
เอ๊ะพี่โลกมันก็มีประตูน้ำมันประตูน้ำเดียวกันปะ
เอา
ใช่ปะ
เดียวกันปะเนี่ย
อิงเคลียร์ดีไม่รู้เรื่องเลยเอาจริงเอาเคลียร์อะไรอะหนูเรื่องหนูเนสไบนาดเขา เป็นพี่เนสไปหน่อยเอ้ยลืมเต้นเลยเอา
เฮ้ยอะไรนะเมื่อกี้อะไรนะอย่ามาเล่นกับไฟอะไรนะ
เออ
เนี่ยมีคนเม้นต์มาเนี่ย
อย่ามาเล่นกับไฟ มาเจอแค่ไหนกันเชียว
เฮ้ยเป็นยังไงนะ
สวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ พี่อายุเท่าไหร่คะ
อายุยี่
ยี่สิบ เอ้ยอายุเท่ากัน
จริงเหรอเอ้ยเพื่อนเอาเพื่อน
ยี่สิบจริงปะเนี่ย สวัสดีเพื่อนเอ้า
เฮ้ย อยู่ๆก็ได้เพื่อนใหม่แล้วเนี่ย
พี่หนุ่ยเนาะพี่สวัสดีค่ะอ๋อ
โอ้
ได้เข้ามาเล่นเล่นกันใจ
ใครไลฟ์บ่อยไหมครับ
ไลฟ์ไลฟ์ทุกวันนะคะไลฟ์ทุกวัน
โอ้ไลฟ์ทุกวันเลยแล้วแล้วลงไลฟ์ตอนไหนครับ
ประมาณตีสองสวัสดีพี่ปูสวัสดีค่ะ
โอ้ตีสองตีสองก็
ประมาณตีสอง
ก็ดึก ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ตอนไหนครับกี่
ประมาณห้าทุ่มค่ะสี่ห้าทุ่ม
อ๋อ
ใช่พี่มุกว่าไง อ่ะลองแข่ง
ไม่ใช่ว่า
เอ้ยอ้าว
เออ
พี่จะไปยัง อือ
อะไรนะครับ
อ้าวแล้วพี่พี่ต้นเขาไปไหนเขาเป็นเขาเป็นตัวตนจริงๆใช่ไหม
จริง พี่ต้นมาดูเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาพอแล้ว
เนี่ยพี่ต้นอยู่ห้องนี้มั้งเนี่ยพี่ต้นเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
เหรอ ใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมเต้นอะไรอ่ะมีของเพลงอะไรอ่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
แล้วไหนอย่ามาเล่นกับไฟอ่ะ
เอาเมย์เต้นเลย
อย่าดูอย่ามาเล่นกับ